สวัสดีครับ พบกับจ๊อบ RunAWay ครับผม วันนี้ครับก็จะมาบอก ห้า ข้อครับ ที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนออกมาวิ่งครับผม ข้อแรกครับ เรื่องของอุปกรณ์ครับผม สำคัญที่สุดเลยครับ คือเรื่องของรองเท้านะครับ รองเท้าวิ่งครับ มีมากมายครับ หลายยี่ห้อ หลายราคานะครับ แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆซื้อแบบที่ถูกใจนะครับ เพราะคำว่าถูกใจไม่มีแพงแน่นอนใช่ไหมครับ รองเท้าวิ่งครับ เรื่องของขนาดรองเท้าครับ เป็นขนาดที่ใหญ่กว่าเท้านิดนึงครับ ตอนเราวิ่งเนี่ยเท้าเราจะบวมขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เลือกซื้อช่วงบ่ายๆครับ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยเท้าของเราจะขยายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของอุปกรณ์อื่นๆครับ เช่นเสื้อผ้าครับผม เสื้อผ้าครับ อันนี้ก็เอาแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ขอให้มันเป็นเสื้อกีฬาครับ ที่มันระบายอากาศระบายเหงื่อได้ดี เท่านั้นพอนะครับ ต่อมาครับอุปกรณ์อื่นๆครับ อย่างเช่นพวกโทรศัพท์ สมาร์ทวอทช์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เลยนะครับ ต่อมาครับ หัวข้อที่สองครับ สำคัญมากครับผม สำคัญไม่แพ้อุปกรณ์เลยครับ นั่นคือเรื่องของท่าวิ่งครับ ท่าวิ่งที่ดีที่สุดครับ คือท่าไหนครับ คือท่าที่เป็นธรรมชาตินะครับผม แต่ละคนครับ มีสรีระแล้วก็ร่างกายครับ ที่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นครับ ท่าวิ่งที่ดีที่สุดครับ คือท่าวิ่งที่เป็นธรรมชาติครับ แต่มีแค่ข้อควรระวังนะครับ สำหรับการวิ่งครับ คือเราจะไม่แกว่งแขนครับ แบบครอสลำตัวนะครับ แบบนี้ หรือว่าจะไม่สะบัดขาออกไปด้านข้างนะครับ ท่าวิ่งเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
อย่างที่เห็นครับว่าท่าวิ่งเป็นท่าธรรมชาติครับ การแกว่งแขนและก้าวขาครับจะเป็นในแนวตรงตลอดนะครับ
สำหรับเรื่องที่สามครับ เรื่องของการวอร์มอัพครับ การวอร์มอัพครับ ก็ไม่แพ้เรื่องของการเลือกอุปกรณ์ครับ แล้วก็ท่าทางของการวิ่งนะครับ เพราะว่าการวอร์มอัพครับ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความพร้อมก่อนที่เราจะออกวิ่งนะครับ โอเคครับ การวอร์มอัพครับ ผมก็จะมีท่ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ดังนี้ครับ
ท่าแรกครับคือท่าแกว่งขาไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ ในการแกว่งขาไปด้านหน้าครับ ขาของเราจะเหยียดตรงครับผม ให้เรามีความรู้สึกตึงบริเวณหลังล่าง สะโพก แล้วก็ต้นขาด้านหลังนะครับ ต่อมาครับ การแกว่งขาไปด้านหลังครับ จะมีการงอขาเล็กน้อยครับ ให้มีความรู้สึกตึงบริเวณสะโพกด้านหน้าครับ แล้วก็ต้นขาด้านหน้านะครับ ทำสองข้างนะครับ สลับกัน ท่าที่สอง ท่ากางขาหุบขาครับ ท่านี้ครับตอนเรากางขาหรือว่าเตะขาออกไปด้านนอกครับ จะให้มีความรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านใน ตอนที่เราหุบขาหรือว่าเตะขาเข้ามาด้านในนะครับ จะให้มีความตึงบริเวณสะโพกด้านนอกนะครับ สามารถหาที่จับได้นะครับ สลับกันทำทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ให้เพื่อนๆครับทำข้างละสิบครั้งสลับกันนะครับ ท่าที่สามครับ ท่าก้มเงยครับ ท่านี้ครับตอนเราก้มครับ ขาของเราจะเหยียดตรงครับ แล้วก็ให้ตึงครับบริเวณหลังล่างสะโพก แล้วก็ต้นขาด้านหลังครับ ส่วนตอนเราเหยียดตัวครับ ให้เราตึงบริเวณหน้าท้องครับผม ทำสิบครั้งนะครับในท่านี้ ท่าที่สี่ครับ ท่าเอียงตัวไปทางข้างครับ ท่านี้ครับ ให้เพื่อนๆทำจนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะครับ โดยใช้มือหนึ่งเท้าเอวอีกมือหนึ่งเหยียดไปทางที่เราเอียงตัวนะครับ ทำสิบครั้งสลับกันซ้ายขวานะครับ ในท่านี้ สำหรับท่าที่ห้านะครับ คือท่ากางแขนหุบแขนนะครับ ในท่านี้ครับ ให้เพื่อนๆเหยียดแขนตรงนะครับ ตลอดเวลาครับ ตอนที่เรากางแขนครับ ให้ตึงบริเวณหน้าอกครับ และตอนที่เราหุบแขนครับ ให้ตึงบริเวณที่กล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ ท่านี้ครับ ให้หุบสิบครั้งแล้วก็กางสิบครั้งนะครับ ตามที่เราเห็นเลยนะครับ ท่าที่หกครับ ท่าเอียงคอไปทางข้างและก้มเงยนะครับ ท่านี้ครับ ตอนเราเอียงคอครับ ให้เรารู้สึกตึงบริเวณด้านข้างลำคอนะครับ ทั้งสองข้าง ส่วนในตอนก้มเงยครับ ก็ให้รู้สึกตึงบริเวณทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของลำคอของเรานะครับ ทำด้านละสิบครั้งครับ สลับกัน
ต่อมาครับเรื่องที่สี่ครับ เรื่องของระยะทางแล้วก็เวลาที่ใช้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าของแต่ละคนครับจะแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามาวิ่งครั้งแรกครับ สามสิบ นาทีครับวิ่งได้เลยครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าเราต้องวิ่งให้ถึง สามสิบ นาทีครับ แต่ขอยกไว้นะครับสำหรับบางคนครับที่วิ่งไม่ไหวครับผม อย่างเช่นครับ มาวิ่งครั้งแรกเลยครับ แค่ ห้า นาทีครับก็หอบแล้วนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องถึง สามสิบ นาทีก่อนครับ ให้เราเอาเท่าที่เราไหวก่อนนะครับ ยกตัวอย่างครับง่ายๆเลยครับผม สองคนนะครับ นาย A กับนาย B ครับ นาย A ครับ เป็นนักกีฬามาก่อนครับผม ห้า กิโลเมตรครับสำหรับนาย A ครับ เป็นเรื่องที่ง่ายๆมากครับ แต่กลับกันครับนาย B ครับ นาย B ไม่เคยออกกำลังกายอะไรเลยครับ การวิ่งระยะทางเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ หรือว่า ห้า นาทีของนาย B ครับ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเหนื่อยมากครับผม เป็นเรื่องที่เขาทำไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นครับ อย่าไปซีเรียสครับ เรื่องของระยะทางแล้วก็เวลาครับ เอาเท่าที่เราไหวก็พอนะครับ สุดท้ายครับผม คือเรื่องของการคูลดาวน์นะครับ การคูลดาวน์ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ หลังออกกำลังกายครับ เพื่อปรับให้ร่างกายของเราเนี่ยเย็นลงนะครับผม แล้วก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ หรืออาการที่จะบาดเจ็บที่เกิดขึ้นมาหลังจากการออกกำลังกายนะครับ จะมีท่าดังนี้ครับผม
ท่าแรกครับ ท่าก้มแตะปลายเท้าครับ ท่านี้ครับขาเหยียดตรงนะครับ ทำค้างไว้ สิบ วินาทีครับ ให้ตึงสะโพก หลังขา แล้วก็หลังล่างของเรานะครับ ท่าที่สองครับ ท่างอขาไปด้านหลังครับ ให้เรายืนครับ แล้วก็พับขาขึ้นไปด้านหลังแบบที่เราเห็นนะครับ ทำสองข้างครับผม ให้ตึงบริเวณหน้าขาครับ ค้างไว้ข้างละ สิบ วินาทีนะครับ โดยประมาณ ท่าที่สามครับ ท่ายืดลำตัวครับ เริ่มจากการเหยียดตัวไปด้านหลังแบบที่เห็นก่อนเลยนะครับ ให้หน้าท้องครับของเราตึง จากนั้นครับเป็นการเอียงตัวไปทางข้างครับ ให้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างของเราตึงครับผม โดยทำทั้งสามด้านนะครับ ด้านละ สิบ วินาทีนะครับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ท่าที่สี่ครับ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้ออกนะครับ โดยให้เราเริ่มจากการประสานมือครับ และเหยียดมือมาด้านหน้านะครับ ให้มีความรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหลังของเราครับ ค้างไว้ สิบ วินาที ต่อมาครับเป็นการประสานมือไปด้านหลังครับ แล้วก็ดึงแขนของเราขึ้นมาครับ ให้ตึงกล้ามเนื้ออกด้านหน้านะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ในท่านี้ ท่าที่ห้าครับ ท่าดึงไหล่นะครับ ท่านี้ครับจะดึงให้ตึงบริเวณหัวไหล่ครับ โดยการดึงไปฝั่งตรงข้ามนะครับ แขนซ้ายดึงไปขวาครับ แขนขวาดึงไปซ้าย สิบ วินาทีนะครับ ในท่านี้ ท่าที่หกครับ ท่ายืดคอนะครับ จะมีสี่ด้านเหมือนกันครับ คือคอด้านหลัง คอข้างซ้าย คอข้างขวา แล้วก็คอด้านหน้านะครับ โดยการก้ม เงย หรือว่าเอียงไปด้านข้างครับ และใช้มือกดไว้นะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ ให้คอของเรานะครับ มีความรู้สึกตึงนะครับ แค่พอตึงพอนะครับ ทำสลับกันครับทั้งสี่ด้าน
เป็นยังไงบ้างครับ ห้า ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนวิ่งครับ ห้า ข้อนี้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไง